รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
นี่ดูนี่ดูนี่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 
วู้ เอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อ่าอ่าอ่านักเรียนนักเรียนนี่เล่นอะไรกันเนี่ยพวกเธอเนี่ยฮะ อะไรกันนักหนาเนี่ยนั่งให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยมั้ง นี่เก็บให้เป็นระเบียบ
ครูคะ ครูเอาลูกบอลมาด้วยเหรอคะ
อ้าว ใครของใครเนี่ยมาเก็บไปเลย
อ่ะของอยู่ที่ใครก็เป็นของคนนั้นสิคะครู
อ้าว
ของครูครับเนี่ย
นี่ของอยู่ที่ครูก็เป็นของครู
ใช่
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เอาจริงนะ
อ้าว ของนี้ค่ะของในห้องค่ะ
แหม มันควรจะอยู่ในห้องพละเอาเธอเก็บด้วย
ได้ค่ะ
เธอชื่ออะไรวันนี้
ชื่อในหนา
เออ
ชื่อ
อะไรนา เมื่อวานเธอชื่ออะไรนะ
ในโหน่งค่ะ
เมื่อสัปดาห์ก่อนเธอชื่ออะไรนะ
พุทราค่ะ
เมื่อวันอาทิตย์ล่ะ
มะม่วงค่ะ
พอเถอะครู
อะไร
นี่ไล่มาจะหมดสวนอยู่แล้ว
อ่ะอ่ะเป็นการล้อเล่นกันนิดหน่อยอย่าไปเครียดอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสการเรียนการรู้เนี่ยครูก็ต้องเอ่อทำความรู้จักกับนักเรียนถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
และวันนี้เป็นวันเปิดเทอมวัน
แรกค่ะ
อ่าวันแรกตรงกับวันอะไร
หกมกราค่ะ
ถูกต้องใช่หรือเปล่าไม่รู้
ใช่ค่ะ
นี่บนกระดานเขียน
อ่ะนี่เดี๋ยวจะเรียกชื่อเธอนะ แล้วก็เราจะได้ทำความรู้จักใครชื่ออะไรยังไงกันบ้าง อ่ะ กันดั้ม
มาครับ
กันดั้มใช่ไหม
กันดั้มครับ
อ่าน้อยนา
กี่โลคะ
เอาสอง ฉันเรียกชื่อเธอ น้อยนา
มาหรือเปล่าคะ
เนี่ย พอเรียกชื่อแล้วมาหรือเปล่าถามได้เธอกลับไปที่บ้านเลย ไปดูซิว่าเธอมาโรงเรียนหรือยัง
ได้กับครูหนูขอกลับไปถามแม่ก่อนนะคะ
ไม่ต้อง มาก็มาก็นั่งลง
นั่งค่ะ
เออต่อไป ไข่มุก
มา ค่ะ
อุ้ยตายกว่าจะมาได้ครูจะไปอยู่แล้วเนี่ย ต่อไปเด็กชายอีคิว
มาครับ
เสียงอะไรอ่ะ
เด็กชายอีคิว
เสียงอะไรอ่ะครู
เสียงอะไร ไม่รู้เหมือนกันเด็กชายอีคิว
มาครับ
อยู่ไหนอะ
นี่
ช่วยกันหาที่เสียงมาจากไหน ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นหาที่
เสียงเล็กๆอ่ะ
เด็กชายอีคิว
อยู่นี่ครับ
อ๋อ
อ๋อนี่ไง
โอ้อยู่นี่เอง วันนี้ทำไมมาหน่อยเดียวล่ะลูก นี่มาหมดแล้วใช่ไหมมาทั้งตัวหรือว่ามาครึ่งตัว
มาทั้งตัวครับ
เฮ้ย
ที่บ้านไม่เหลือเลยเหรอ
ไม่อะครับ
โอ้ หนูมีแม่กี่คนลูก
ตาครับ
สองคน ดีมากสะสมไว้ลูกกว่าหนูจะโตหนูก็มีแม่หลายคนเนาะ
ไง
อะไร
ทำไมใช้แม่เปลืองจังเลยอะครู
ก็ไม่รู้ก็ยังเด็กอยู่เขาตอบเอง
โกงอายุขึ้นมาเรียนมาก็ไม่รู้เนี่ยไหนยืนนี่ตัวแค่นี้เองอะ
ยืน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 
อ่า
โอ้ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เจ็ดครับ
เจ็ดอะไร
เจ็ดขวบครับ
เจ็ดขวบหนูเคยห้าขวบไหมลูก
เคยครับ
เคยด้วยเก่งมากขอจับมือหน่อยลูก
ครับ
เด็กชายบอล
เด็กชายบอลตื่น
เด็กชาย เด็กชายบอล
เด็กชายบอล
เด็กชายบอล อ่ะถ้าอย่างนี้ ต้องใช้ไม้เด็ดของครูระเบียบ
อุ้ย ไอ้บอลสวยแล้วไอ้บอล
เด็กชายบอล
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
คะ
เธอทำอะไร
รับป้องกันในบอลไงคะ
รับแปลง
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้คว้าง
อ่า เอามาจากไหนเนี่ย
เออเอามาจากไหนเอามาเก็บมาเก็บ
ยังไม่พลาดเหรอคะ
เด็กชายบอลเดี๋ยว
ไอ้ครูครูครูอย่านะคะ
จะตีหลังจะตีหลังเขา
ไม่ได้ค่ะครู
ให้เขารู้สึกให้เขารู้สึก
ไม่ได้ค่ะครูห้ามตีเด็กชายบอลค่ะหนูจะปกป้องเด็กชายบอลค่ะ
แหมเธอเป็นอะไรกับเขานักหนาเนี่ยคุณจะต้องปกป้องทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตี
หนูไม่ได้นะครูคะครูคะ
ต้องตีต้องทำโทษไม่ได้หลับในห้องเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม้ครูอยู่ไหน
ครูอุ้ยครูคะอย่าตับค่ะ
เฮ้ยอย่ามาแกล้งฉันนะ
อุ้ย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 เข้าฉายโขง
เฮ้ยทำไมต่อย พุ้ยต่อยหนักเหรอ
ในบอลนี่น่าเองนี่น้อยหน่าเองนะบอล
เด็ก
น่ากลัว
น่ากลัวอะไรอ่ะน้อยหน่าอุตส่าห์ปกป้องบอลนะ
โอ้ยน้อยนะ
ไม่ต้อง
อะไรคะ
เธอสองคน มายืนข้างหน้าเลย
ฮึ
นี่
ไปเลย
น้อยหน่าปกป้องคนทำผิดและในบอลไปง่วงนอนอะไรมานักหนา กลางคืนทำอะไรบ้างที่บ้าน ทำอะไร
เอ่อซักผ้าครับ
เธอเธอซักผ้ากลางคืนเหรอบ้านเธอ
ครับ
แล้วกลางวันทำอะไร
ตากผ้าครับ
กลางวัน
ก็ซักกลางคืนมันร่มไงคะแล้วมาตากกลางวันแดดร้อนๆค่ะ
อ๋อแล้วก็ตาก อ๋อแล้วตอนเย็นน่ะ
ซักเยอะนะ
ตอนเย็น
อ่ะ
ทำการบ้านครับ
โอ้โหทำการบ้าน
ใช่เพราะกลางคืนพ่อแม่ทำกันบ้านแทนค่ะ
ช่วย เคยช่วยพ่อทำการบ้านไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
พ่ออยู่ในคุกครับ
ฮิ พ่อติดคุกติดคดีอะไร
ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ
น่ากลัวจริงเลย ไม่ต้องเลยเธอฉันจะต้องทำโทษพวกเธอเพราะว่าพวกเธอเนี่ยนะ ทำผิดกฎกติกา มานี่
เห็นด้วยนะครับได้ตัวเล็กๆไม่น่าเห็นเลย
โอ้โห มานี่เลย เปิดเทอมวันแรกก็มาสายเลย เธอเนี่ยจริงๆมายืนหน้าฉันเลยเดี๋ยวต้องทำโทษเธอ
เออผมผมไม่สบายครับ
เป็นอะไรมาสาย
ปวดหัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายไตพิการอาหารไม่ย่อย
ลิ้นย่อยทานอาหารไม่รู้รสท้องอืดไม่ตดเป็นกรดในกระเพาะกระดูกปอกฟันปวดเป็นประหลวดในลำไส้หายใจเหม็นเหม็นเช้าเย็นอาเจียนวิงเวียนศีรษะ
สรุปแล้วผมเป็นเบาหวานครับ
โอ้ย
ตายแล้วนี่เธอเธอเป็นเบาหวาน
ครับ
ครูขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยนะ
เอ้า
เธอโชคดีกว่าเพื่อน
โชคดีตรงไหนครับ บ้าละคนเป็นเบาหวานมันตบไม้ตบ เอ้ามันโชคดีตรงไหนครับ
ยินดีกับเธอที่เป็นเบาหวานเป็นเด็กเป็นเล็กอายุแค่นี้มีเบาหวานเป็นของตัวเองแล้ว
ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนให้เป็นเบาหวาน
โอ้ยดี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 
ผมไปนั่งก่อนนะครับ
เฮ้ยยังนั่งไม่ได้ยังนั่งไม่ได้
ทำไมล่ะครับ
แล้วต่อไปเนี่ยครูอยากจะบอกว่าครูทำอะไรต่อคะ
ให้มา
เออน้อยหนาว่าครูเรียกเพื่อนๆออกมาหน้าชั้นดีกว่าค่ะแล้วก็มาเช็คชื่อรายงานตัวค่ะมันจะได้เก๋ๆค่ะ
เหงาเหรอ
ใช่ค่ะ
เหงางั้นออกมาให้หมดเลยออกมาให้หมดเลย
โอ้เกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
ทำไมล่ะก็มาเป็นเพื่อนกันน่ะเธอจะนั่งอยู่คนเดียวได้ไงอ่ะ
มาสายก็ลงโทษเป็นคนๆไปดิ
อย่าเถียงก็โดนทั้งชั้นนี่แหละ
แล้วเรียงยังไงอ่ะ
เรียงตามลำดับไหลถึงจะสวยงาม
ครูครับ
อะไร
นอกจากเบาหวานแล้วผมยังเป็นโรคปอดอีกครับ
โอ้ยดีใจด้วยนะ
น่าภูมิใจตรงไหน
เรียงตามลำดับไหล
เรียงตามลำดับไหลเหรอคะ
อ่า เรียงให้มันสวย
ๆไม่ใช่ค่ะ
โอ้ย อ่ะยืด นี่ ยืนให้มันสวยๆเรียงตามลำดับไหลมันที่ลูกอ่ะเอานี่นี่นี่
ผมไม่เดินเล่นมุกแบบมันหรอกครับผมเวียนหัว
นี่เห็นไหม
เดี๋ยวครู
อ่ะสวยงาม
สวยงามตรงไหนนั่นมันลำดับไหลตรงไหนอะครู
ครูชอบแบบนี้สวยดี
อ้าว
ดีกว่ามันเรียบๆให้มันมีเออ
ครูครับ
อะไร
ไอ้ด่าแม่ผมเฮ้ยเฮ้ยคิวไอ้โทษโทษโทษเพื่อน ไอ้คิวอย่าไปด่าเขาดิ
ด่าอะไร
มันมาแล้วเมื่อกี้ เนี่ยเหรอคิวด่าเขาเหรอ
ไม่ได้ด่า
แก้ตัวชัดๆอ่ะ
ใจเย็นไอ้คิว
ชอบมองหน้า
มันกำหมัดแล้วนะมันกำหมัดแล้วนะ
เรียกชื่อทีละคนโตขึ้นความใฝ่ฝันอยากจะเป็นอะไร รายงานเป็นคนๆไป เธอเริ่มจากเธอก่อน
หนูชื่อไข่มุกอันดามันค่ะ
โอ้โหอันดามัน
ชื่อไข่มุก
หน้ายังกับหอยนางรม
อันดามันค่ะ โตขึ้นอยากเป็นเมียฝรั่งค่ะ
หวังสูงหวังสูงนะ
โตขึ้นอยากเป็นเมียฝรั่ง
ค่ะ
ตอนนี้มีผัวฝรั่งยัง
ยังค่ะ
โอ้ยังใช่ไหม
ค่ะ
อยากเป็นเมียฝรั่ง
ค่ะ
แล้วเธอชื่ออะไรนามสกุลอะไรแล้วก็ความฝันของเธอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ถอนทั้งรากทั้งโคนเลยนะ ถอนสายบัว
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงน้อยนา นามสกุลกลางดงเรียกตรงเต็มว่าน้อยนากลางดงค่ะ
โตขึ้นความฝันของเธอคือ
ความใฝ่ฝันโตขึ้นหนูอยากแย่งผัวไข่มุกค่ะ
อ่างานเข้าแล้ว
หนูไม่ต้องหาไงครับไปถึงแย่งได้เลยค่ะ
แล้วเธอชื่ออะไร
ชื่อบอลคำสิงครับ
ฮะคำสิง
คำสิง
คำสิงนี่นามสกุลใครนะ
นักร้องไง
ใช่
มนต์สิทธิ์คำสิง
ซองเป็นของพี่
ไม่ใช่
ใช่เปล่า
มนต์สิทธิ์คำสร้อย
เอาผิดแล้วนะ
คนละคำ
เออนี่เป็นลูกนักมวยเหรอ
ครับ
พ่อพ่อชื่ออะไร
สมรักครับ
สมรัก
สมรักคอมเสียคอมเสีย
สมรักทองเสีย
อะไรนะ
สมรัก
สมรักคอมเสีย
แหมเล่นคอมด้วยเหรอตอนนั้นน่ะพูดจะพูดไม่รู้เรื่องเลยเล่นคอมด้วยเหรอ
พ่อเป็นนักมวยใช่ไหม แล้วเธอชอบอะไร
เป็นความ
ฟุตบอลครับ
ใฝ่
ฝันอยากเป็นนักฟุตบอล
ครับ
ทำไมเธอเป็นลูกนักมวยทำไมไม่อยากเป็นนักมวยล่ะ
เพราะว่านักมวยขี้โม่ขี้โม่ครับ
ขี้โม่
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 ครับ
เออเขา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 บอกเขาไม่ได้ขี้โม้เขาไม่ได้โม้
เขาบอกไม่ได้โม้
แล้วเธอชื่ออะไร
เอ้า
เธอนี่
ไม่ถามไอ้นี่ก่อนละ
นี่ก่อนค่ะ
อ่ะนี่เดี๋ยวมันดึงกางเกงจะขาดอยู่แล้วนะ อ้าวถามตอบ
ชื่ออะไรนามสกุลอะไรโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
ชื่ออีคิวครับ
นามสกุล
ฟังครับ
รวมกันเป็น
อีคิวซังครับ
เด็กฉลาด
ฉลาดมาก
อีคิวซังด้วย
อีคิวซัง
โตขึ้นอยากจะเป็นอะไร
ผู้ใหญ่ครับ
นี่เด็ก
จะเป็นผู้ใหญ่บ้าน
นี่เด็กอยู่ไง
ผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า
อืมสงสัย
อ๋ออยากเป็นผู้ใหญ่ที่อายุเยอะๆใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอ้
ตอนนี้ไม่ใช่อีคิวซังแล้วน่าจะเป็นอีคิวเซงแล้ว มีช็อตด้วยมีช็อตด้วย
เธอรายงานตัว
ผมชื่อ
ชื่อนามสกุลแล้วก็ใฝ่ฝัน
ชื่อ
นามสกุล
นามสกุล
รวมกันเป็น
นามสกุล
ขอไฟฝัน
อ่ะ สะกดให้ครูดูดิ เขียนเนี้ย
โอ้ครูครับ
ทำไม
ไอ้ไอ้แควกนี่ไม่รู้สะกดยังไงครับเนี่ย
ยังเรียนไม่ถึงชื่อตัวเอง
ยังเรียนไม่ถึงครับ
ความใฝ่ฝันอยากเป็นอะไร
ความใฝ่ฝันโตขึ้นอยากเป็นอยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เธอสองคนน่ะเขาอุตส่าห์ร้องมาขนาดนี้ต้องช่วยเขาเต้นด้วยสิ
เออ
เออ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
ช่วยด้วย
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนมาแล้วมาแล้วมาหน่อยแล้ว
เอาใครเต้นดีได้ตังค์
เป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนโอ้โหเต้นแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอบอกได้ตังค์ขย่มแรงเลย เด็กเห็นแต่เงิน
อ่ะ อุ้ยด่าอีกแล้ว
ต่อไปเธอชื่ออะไร
ใครครับ
เธอชื่ออะไร
อุ้ยเขิน
นี่ ได้ยินไหมครูถามเธอเนี่ย
ชื่อว่านุ้ย
เธอเนี่ย เธอชื่ออะไร
อุ้ยเขินครับ
ฟังครูดีๆนะ จะไปไหน
โดนแล้วโดนแล้ว
ชื่อเธอนะชื่ออะไร
เด็กชายอุ้ยเขิน
นี่ชื่อเธอ
ครับ
เด็กชายอุ้ยเขิน
ครับ
นามสกุลอะไร
ถามอีกแล้ว
เมื่อกี้ถามชื่อ อันหลังเนี่ยถามนามสกุล นามสกุลอะไร
ถามอีกแล้ว
นามสกุลเธอนามสกุลอะไร
เอ๊ะ
อะ
ก็บอกชื่ออุ้ยเขินนามสกุลถามอีกแล้ว
ใครตั้งให้
ปู่ครับ
อ๋อแล้วพ่อแม่
พ่อแม่ไม่ได้ตั้งครับ
ไม่มีเวลาตั้งเลย
พระเป็นปู่ครับ
อ๋อ
ก็เลยตั้งให้
ปู่เป็นพระพระเป็นปู่
ตีครับ
เอาละเอาละต่อไปนี้ไปไหนเนี่ย
ทุกคนไปนั่ง
นั่งที่นะ
อ่ะทุกคน เข้าไปนั่งไปไหน
เฮ้ย จะรีบเดินไปไหนอะ
ผิด แบมือเลย
วิดพื้นดีกว่าครูทำโทษวิดพื้นดีกว่า
วิดพื้น
วิดพื้นนี้
วิดพื้นสามที
พร้อมนะ
พร้อมยังพร้อมแล้วบอกนะ
สุดแขนนะ
อ่ะขึ้นสุดลงสุดไป
พร้อม
อย่างดีเดี๋ยวนอนนับไป
ก็นับก่อนดิ
เอาหนึ่งสองสามแล้วก็เริ่มนะ
ไป
หนึ่งสองสามยังไงครูจะนับแบบนี้แหละแล้วเธอเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
นับด้วย
หนึ่งสองสาม
หกแล้ว โอ้นี่ทำตามขั้นตอนมากนับก่อนค่อยวิดพื้น นับไปเสร็จก่อนแล้วเธอแทงปลาไหลเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
ลองแทงสอนมัน สอนเขาสอนเขา
อะไรอะไรอะไรนะแทงปลาไหลเออนี่นี่นี่ แทงปลาไหล
ครูครับ
ฮะ
ไอ้คน
อ่ะแทงแทงปลาไหลเจ็ดทีหนึ่งนับด้วยดินับด้วย
หนึ่งสอง
เออมันเรียนที่ไหนนะครู
ดีมากดีมากอ้าว ปั่นจิ้งหรีดเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
เอาทำไงปั่นจิ้งหรีด
ปั่นจิ้งหรีดทำไง
ไอ้บ้า ปั่นจิ้งหรีดไม่ใช่ปั่นจักรยาน
เอากลับไปนั่งที่ทุกคน
ไม่น่าชื่ออีคิวเลย
ครับที่อะไร
คิวเด็กฉลาด
เออ
ไอ้นี่บ้า
เอาเลยเลย
ที่เธออยู่ไหน
เอางงค่ะ
งงง
เอาละผิดอีกแล้ว
ไปไปไป
ไปไปนั่งที่ยกเว้นน้อยหน่ากับบอลเธอยังอยู่ก่อน
ทำไมล่ะคะครู
เธอทำความผิด
ครูครับ ขโมยหูผมไป
ไม่ใช่นี่หู
นี่ใช่ไหมเนี่ย
เขาเหรอ
นี่หูผมครับ
ไปนั่งไปนั่ง ยกเว้นเดี๋ยวพวกเธอจะต้องอยู่ก่อน
อะไรกัน
ครับในห้องเรามีสัตว์ประหลาดด้วยเหรอครับ
คนจ้ะ
นี่คนหรืออายีน่า
คุณคุณครูคะทำไมเด็กชายอุ้ยเขินเขาขยันจังอะคะ
ไม่รู้สงสัยยาเบาหวานดีดนะลูก
เอ๊ะหรือจะเล่นทิ้งทวน จะสิ้นปีแล้วจะมาคุยขอให้รอด พูดปากดีไปทีตลกยิ่งตายทยอยตายกันเยอะ
จะทำยังไงกับเธอดีเนี่ยฮะ
เอ่อ
มีปัญหามากเลยเธอเนี่ย
ครูขาเอาอย่างนี้ไหมคะ
อ่ะมีปัญหาเยอะ
ถ้ามีปัญหาเยอะก็มาทายกันไหมล่ะคะครู
อ่ะงั้นมีอะไรว่ามา
ทำไมนกเนี่ยมันถึงบินได้ล่ะคะ
<laughs> นักเรียนเอ้ยเด็กเอ้ยเด็กถามมาได้ที่นกมันบินได้เนี่ยเพราะว่านกมันมีขน
ไม่จริงอ่ะ เครื่องบินไม่เห็นมีขนมันยังบินได้เลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เครื่องบินมันก็บินได้สิเพราะว่าเครื่องบินมันมีปีก
ไม่จริงอ่ะ พระไม่มีปีกยังบินได้เลย
ถ้าไม่มีปีกบินได้บินอะไร
บินทบาท
ใช่ค่ะครู
มันเป็นลูกนักมวยหรือเป็นลูกตลกวะ
อ่าแล้วทำไมพระถึงบินทบาทได้อะคะครู
พระมีขาก็เดินไปบินทบาทได้ดิ
ไม่จริงอะ
ทำไมเดินได้
นาฬิกาไม่เห็นมีขามันเดินทั้งคืนเลยค่ะ
อุ้ย นาฬิกามันมีเข็มมันก็เดินได้
ไม่จริงอ่ะ ท้องผมไม่มีเข็มยังเดินได้เลยอาจารย์
เดินยังไง
ถ่ายท้องทั้งคืนนะ
ท้องเสียยะ
กอดครูคนใหม่
ไม่ได้หรอก
นิดเดียวครับ
ครูตกใจอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะคะ นี่นักเรียนเหรอคะ
ครับ
ตอนแรกนึกว่าใครพาคุณพ่อเข้ามาเรียนด้วย
ว้าว
ครูเข้มครับผมเป็นครูสอนพละประจำโรงเรียนก่อนบ่ายวิทยาคมครับ
สวัสดีค่ะคุณลุง
ไม่เป็นไรตามสบาย
เขาอีก
โอ้ยไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไร อะไรอ่ะ
เขากลัว
ผม